สวัสดีครับทุกท่านกันเลยนะผมกับผม MiRaCleLive นะผมวันนี้นะผมจะมารีวิวเจ้าตัวการ์ด Plex sound card Plextone นะผม gs3 รุ่นอัปเกรดนะผมเขาบอกว่ารุ่นอัปเกรดเขาเนี่ยสามารถเปิดปุ่ม เจ็ดจุดหนึ่ง นะผมเลือกฟังก์ชัน mute ไมค์ได้ แล้วก็มีโหมด พับ จี กับโหมด LOL นะผมงงเหมือนกันว่าเอ้ยมีโหมด พับ จี ให้ด้วย แล้วก็เป็น LOL ผมก็เอ้ยน่าสนใจว่ะ ส่วนตัวผมนี่คือเล่น พับ จี ด้วยไงก็เลยเออว่ะซื้อมาลองแล้วกันเพราะว่าราคาเขาค่อนข้างที่จะถูกมากนะผมผมได้มาในราคาประมาณสามร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะรวมส่งนะครับของผมมันมีส่วนส่วนลดนิดนึงราคาเต็มประมาณสองร้อยหกสิบเจ็ดบาทเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่ร้านที่ถูกที่สุดให้ละกันผมสามารถไปตำกันได้เลยนะผมโอเคเรามาเปิด มันไม่ต้องเปิดแต่มันแกะอะดิ เหมือนขนส่งของเคอรี่นะผมบอกเลยว่าเร็วมากๆขอบคุณมากๆผมเร็วสุดๆไปเลยนะสั่งตั้งแต่วันที่ เออสั่งวันที่ สิบสี่นะผมวันนี้วันที่สิบหกได้แล้วนะครับเออ แพ็คอย่างกับข้าวหลามเลยอืม เรียกว่าข้าวต้มมัดนะครับ อันนี้แต่ผมได้เป็นถุงนะทุกคนอาจจะได้เป็นกล่องผมผมไม่ค่อยสนใจเรื่องไอ้ พวกไอ้ยังไงอะแพ็กเกจยังไงไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะว่าราคาค่อนข้างจะถูกนะแต่ถ้าราคาแพงอย่างสั่งโทรศัพท์มาเงี้ยก็เออมันก็ต้องใช้เป็นกล่องแต่นี้ก็เป็นถุงก็ไม่ได้ว่ากันนะไม่ได้ว่ากันนะ ไม่ว่ากันไม่ว่ากันส่งเร็วไม่ว่ากันครับไม่ว่ากัน มี bubble ด้วยนะผมก็ต้องมีอยู่แล้วนะเออเสียงกดป๊อปแปะเอ้ยกล่องเหมือนกล่องอันเก่าที่ผมเคยใช้รีวิวเลยเฮ้ย ถ้าได้เป็นรุ่นเก่านี่จบเลยนะเฮ้ย เพราะว่า gs3 ไอ้ พับ จี อันเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยเออขอได้เป็น พับ จี แล้วกันมันเป็นโหมด พับ จี เนี่ยไม่ค่อยมีคนรีวิวครับคนไทยไม่มีคนรีวิวสักช่องเลยก็เลยเอ้ย ไม่มีคนรีวิวใช่ไหมโอเค ผมว่าต้องมีคนเหมือนผมนั่นแหละอยากสั่งตัวนี้แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อดีไหมไม่มีคนรีวิวก็เลยเดี๋ยวผมจัดให้ครับเดี๋ยวผมจัดให้เลย เฮ้ยมันเหมือนอันเก่าผมจังวะเฮ้ยกล่องเหมือนอันเก่าผมจัดเลยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่นี่ไงเขาเขียนดีว่า gs3 Mark II นะเห็นไหมนี่ Mark II เลยนะ เออเจ้าตัวนี้มานะผมมาในระบบ Plug and Play ก็คือ สามารถเล่นได้เลยนะผมเสียบแล้วเล่นได้ไม่ต้องอ่าไม่ต้องเข้าไปแบบลง driver ไม่ต้องเข้าไปลงในวง driver อะไรนะผมนี่ตรงนี้เลย นี่ Virtual เจ็ดจุดหนึ่ง Channel นะผม mute ไมค์ก็ได้สามารถเปิดปิดไมค์ได้นะผมตัวนี้เป็นแจ็คสองแจ็คแล้วก็อ่า สามแจ็คหรือน่าจะมีสามแจ็คนะผมอันนี้สามารถมีไฟมีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะผมรองรับได้หมดนะผม Windows รองรับได้ค่อนข้างตั้งแต่ Windows เจ็ด เลยนะ เอ็กซ์ พี ยังเล่นได้นะผม Windows เจ้าตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะได้ดูว่า in Windows เนี่ยมันไล่ตั้งแต่ Windows ไหนนะ Windows Vita โอ้โห Vita มีคนเล่นอยู่ปะ Windows Windows เจ็ด Windows แปด Windows เก้า Windows สิบ นะผมโอ้โหสุดยอดรองรับแม่งหมดทุกอันเลยนะเอาถ้าใครซื้อไปไม่ต้องถามว่าสเปคนี้เล่นได้ไหมครับคือแม่งรองรับหมดทุกอันนะครับสเปคเออแรมหนึ่งแรมอะไรมันไม่เกี่ยวกันนะผมรองรับที่ Windows นะครับโอเคเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า อันนี้แค่ unbox นะไม่ใช่รีวิวนะครับ unbox นะครับถ้าจะรีวิวก็ต้องรออีกคลิปหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะทำให้นะผมเร็วๆนี้แน่นอนนะครับแต่คงไม่รีวิวเกม LOL แน่นอนนะครับเพราะว่าไม่เล่นนะกลัวจะโดนด่าเอ้ยสวยอยู่โอ้ ใครว่าน้องเขาไม่สวยอ่ะ เออนี่ก็เป็นคู่มือนะผมเป็นแบนนวดนะครับเราก็อ่านกันประจำอยู่แล้วเนาะแล้วอ่านค่อนข้างที่จะอ่านบ่อยนะครับก็ทิ้งๆไปครับไม่สาระ ไม่ใช่ เออ มันก็จะแบบแข็งแข็งกีดีอย่างเงี้ยเลยนะทำไมมัน <laughs> แปลกๆนะ ไม่กูเนี่ยแปลกๆนะ อันนี้อะไรเนี่ย เหมือนจะเป็น Voucher นะผมเป็นภาษาที่ กวางตุ้งใช่ไหมจีนกวางตุ้งไม่รู้เหมือนกันพูดไปเรื่อย เอออันเก่าเขานะผมจะให้ดูอันนี้คือผมใช้ ของ Plextone จนงออย่างนี้นะเห็นไหม จนงอแล้วตอนนี้มันเริ่มแบบ นี่ใหม่อันนี้คือใหม่ไงอันนี้เก่าละเก่าแล้วเริ่มงอนะครับเก่าแล้วเริ่มงอแล้วอันนี้ยังเต่งตึงอยู่ยังเต่งตึงอยู่ โอเคอันเก่าเขาเนี่ยจะมีพอร์ตเสียบแค่สามอันเห็นไหมสามอันตัวนี้ เปิดอ่าเพิ่มเสียงลดเสียงสามารถหมุนได้ตรงนี้ ลดเพิ่ม อันนี้ก็เปิด เจ็ดจุดหนึ่ง บิดไมค์มีแค่นี้เออเสียบเข้า ยู เอส บี สีขาวเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ด้วนใหม่ครับนี่เห็นได้ชัดเลยครับว่าตัวมิวไมค์เนี่ยนูนขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะนะผมน่าจะนูนขึ้นเกือบเท่าหนึ่งเลยเห็นไหมนูนขึ้นเกือบเท่าหนึ่งเลยครับเห็นไหมเออ เท่าหนึ่งเลยนะครับเท่าหนึ่งเลย สามารถอ่ามิวไมค์ได้เหมือนเดิมครับลดเสียงเพิ่มเสียงอุ้ยรู้สึกว่าหมุนง่ายกว่าเดิมนะ เจ็ดจุดหนึ่ง สามารถกดได้ตรงนี้ถ้าใครได้เปิด เจ็ดจุดหนึ่ง ตัวนี้ เปิดปิดไมค์ตรงนี้ แล้วก็นี่นี่นี่เดี๋ยวผมให้ดูสกรีนเขาสกรีนเขาว่า แอล แอล ตรงนี้เห็นไหมกล้องกูอยู่ไหนนี่ กล้องโฟกัสหน่อยเร็วลูก มันไม่โฟกัสให้ผมแล้วทุกคน เอาเป็นว่าเนี่ยเห็นไหมตรงตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย มันจะหมด แอล แอล ตรงนี้ เออตรงนี้เป็น พับ จี เป็นรูป พับ จี อยู่เห็นไหมเห็นไหม รูป พับ จี นะผม การเชื่อมต่อเขาก็เหมือนเดิมครับใช้ได้กับทุกหูฟังนะครับแต่ว่าหูฟังที่เป็น ยู เอส บี ทั้ง Type C และ ยู เอส บี เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเชื่อมต่อไม่ได้นะคิดว่าน่าจะเชื่อมต่อไม่ได้ที่เป็นแบบ ยู เอส บี แล้วก็แจ็ค สามจุดห้า มาอย่างนี้นะผมคิเมโนโตะเลยทีเดียว อะไรกูเนี่ย <laughs> เออมี ยู เอส บี แล้วก็มี เออแล้ว ยู เอส บี ไม่น่าใช้ได้นะครับ ยู เอส บี ไม่น่าใช้ได้นะครับต้องเป็นแค่แจ็ค สามจุดห้า เท่านั้นนะผมพวกเอ่อ Razer HyperHead ที่สามสามเอ่อของ เจ บี Quantum นะผมใช้ได้หมดทุกอย่างที่เป็นแจ็ครูเดียวใช้ได้หมดนะผมเป็นหูฟัง G Pro Wireless ก็คิดว่าใช้ได้นะผมเออประมาณนี้ใครที่มองหา sound card ราคาหลักร้อยแล้วก็อยากจะไปอัปเกรดหูฟังตัวเองที่แบบว่าใช้ใช้ไปก่อนผมคิดว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์นะผมตอบโจทย์แต่ผมจะเสียบให้ดูว่ามีไฟแบบไหนแล้วกันเนาะ มีอะไรให้เสียบให้ดูไหมแป๊บหนึ่ง อ่าเลื่อนมาที่หน้าโต๊ะคอมผมแล้วนะเดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะครับว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเวลาเสียบเนี่ยมันจะเป็นยังไงใช่ไหมเดี๋ยวผมเสียบให้ดูเลย ปึ๊บเอา แน่ นี่ไงเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ สายเขานะครับก็ยังเหมือนเดิมครับมันยังต้องบิดนะพอเสียบมันอยู่อย่างนี้คว่ำหน้าเราอย่างนี้เราต้องบิดนะผม เราต้องบิดเพื่อใช้งานต้องเป็นอย่างนี้นะผมก็งงเหมือนกันครับว่าเออแปลกๆเว้ย แปลกที่ว่ากูเสียบ sound card แต่กูไม่เปิดคอมเนี่ยแหละ เออเปิด โอเคผมเปิดเสร็จแล้วนี่ท่านผู้ชมดูนะครับ อันนี้คือจะมีไฟ เจ็ดจุดหนึ่ง เห็นไหม ถ้าเราจะปิดเราก็กดปิดไปไฟก็หายเปิด ก็จะติดเห็นไหม อ่าจะเปิดโหมด แอล แอล ขึ้นเป็นสีแดงตัวนี้ เฮ้ยอันนี้มันปิดไมค์นี่ปิดไมค์จะขึ้นสีแดงเห็นไหม พอเราเปิดโหมด พับ จี พับ จี ขึ้น เจ็ดจุดหนึ่ง หายเปิด แอล แอล พับ จี หาย แอล แอล ติดเห็นไหมเออประมาณนี้นะครับผม ปิดเปิดไมค์ลดเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงได้ตรงนี้นะครับ โอเคถ้าใครชอบก็สามารถไปตามกันได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไอ้เจ้าตัว sound card ตัวนี้ไปให้ที่ใต้คลิปเลยนะผมถ้าใครสนใจก็อย่าลืม อย่าลืมไปกดซื้อกันโอเคบายจุ๊บๆ